สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นสินค้าจาก Lazada นะครับวันนี้นะครับจะเป็นพัดลมขนาดเล็กนะครับ เป็นพัดลมแบบแขวนนะครับหรือว่าพัดลมเพดานนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นใบพัดนะครับท่านผู้ชมมี5ใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสายไฟนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับเป็นขนาด5ใบพัดนะครับกินไฟอยู่ที่8วัตต์เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมกินไฟน้อยมากนะครับแค่8วัตต์กินไฟน้อยกว่าหลอดไฟอีกนะครับท่านผู้ชมหลอดไฟบางที20วัตต์30วัตต์เลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับกินไฟแค่8วัตต์เท่านั้นเองใช้ไฟบ้านนะครับท่านผู้ชม220โวลต์นะครับมีสายเพิ่มความยาวมาให้1ชุดนะครับตัวนี้นะครับ ผมบอกราคาก่อนแล้วกันนะครับราคาแค่78บาทเองนะครับจะมี3ขนาดให้เลือกนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดเล็กสุดนะครับราคา78บาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับมาประกอบกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม วิธีใส่นะครับง่ายๆนะครับแค่กดตัวนี้นะครับเข้าไปในร่องรูตัวนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวความกว้างนะครับจะอยู่ประมาณที่45เซนนะครับ45เซน นี่ครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าลมใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ความสูงนะครับในการติดตั้งนะครับว่าสูงต่ำแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมถ้าสูงเกินนะครับก็ไม่สามารถที่จะรับลมแบบเย็นๆได้นะครับ ความสูงนะครับน่าจะประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยน่าจะโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้ามากกว่า2เมตรเนี่ย ไม่ได้รับลมเย็นแน่นอนนะครับประหยัดไฟมากเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับกินไฟแค่8วัตต์ใช้งานได้นะครับมีสวิตช์เปิดปิด มาพร้อมกับ สายเพิ่มความยาวให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ78บาทเท่านั้นนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับถ้าอยากส่งฟรีนะครับก็เก็บโค้ดส่งฟรีได้เลยนะครับจาก Lazada นะครับท่านผู้ชมนะครับใช้งานได้นะครับ ใช้งาน ในเต็นท์นะครับหรือว่า หนำก็ได้นะครับหรือว่ากระท่อมนั่นแหละนะครับภาษาใต้ก็เรียกว่าหนำนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าจะเป็นร้านค้าก็ได้นะครับขายลูกชิ้นนะครับหรือว่าปิ้งย่างต่างๆได้หมดเลยนะครับจะไว้ในบ้านก็ได้นะครับท่านผู้ชมวันไหนอากาศหนาวๆนะครับก็เปิดพัดลมตัวเล็กๆนะครับสำหรับท่านที่ติดพัดลมนะครับนี่ครับ วัสดุนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถือว่าวัสดุก็ ไม่ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมสมกับราคานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับท่านผู้ชมนะครับการใช้งานก็รีวิวคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับนี่ครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ